ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคนครับผม ครับมาพบกับ ท่านคุณถือเขาครับคุณทองถือเขามื้อนี้มามา เห็ดกับเขาครับ มาเห็ดกับเขา ใน ส่วนลิ้นของหมูครับ กกลิ้นหมูลิ้นหมูนะครับ ที่มาแกงคว้าครับตำแล้ว เครื่องแกงตำเอาเอง เอาจัดๆจักหน่อย ตำแล้วนะครับเลิกงานมันก็ ห้าก็มาเฮ็ดเลยครับ แกงคั่วแกงคั่วลิ้นหมู ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ แกงคั่วลิ้นหมูนะครับ มาคมก็ใส่บักดินไม้จักหน่อยผมมีใส่บักดินไม้จักหน่อยครับ ใส่ผักหาดเดาลิ้นเปิดๆเนี่ยผักหาดนะ ใส่ผักคราด หรือผักหาด แต่ไม่รู้จังหวัดอื่นอื่นผักยังครับ แต่คนเมืองเลยเขาเอิ้นผักหาด เครื่อง ตำดีๆเครื่องอะ เผ็ดๆมันจะแซ่บ คว้ายอดน้ำลงไปจักหน่อยเลยครับเด้อ หยอดน้ำลงไปนิดหน่อยคว้าเครื่องก่อน คว้าเครื่องตำไว้อะเครื่องคั่วไปก่อน คว้าเครื่องจักหน่อยหนึ่งกับลิ้นหมูใส่ได้เลยครับคว้าสิกันเนาะ ได้เนาะ ผู้เห็นเวียกเห็นงานอะไร ผมเอากะมานะครับ ลิ้นหมู คั่วใส่ลิ้นไม้ขมๆหน่อยหนึ่งบ่ต้องขมไล่หรอก ลิ้นไม้มีตัวนี้ ใส่ผักหาด ดอกเลี้ยงเอิมเสือมผักหาดกันเลยมีต้นหอมแจมน้ำหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ผัก ผักแพรวไปหน่อยหนึ่ง ดับคาว ลิ้นหมูลงไปครับ คั่วใส่กันก่อน คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันหอมๆ คั่วเรื่อยๆให้มันหอม ให้มันแห้งๆ ผู้ใดหมักไม่ได้กับเห็ดไปสั่นเด้ออันนี้สูตรผมเด้อสูตรคุณทองเด้อเนี่ย ผมต้องปิดหลบฟ้า คาน้ำไหล จวดใส่รถคว้าขาวเดียวไฟแห้งไปเนี่ย โอ้บรรลุกระเป๋า เอ้า หากว่ากลางนะครับ มีผักอยู่ใน ตู้เย็น มีหมู เอาก็มาคั่วตัว ไปยากยังเนาะกับข้าวกับน้ำสิ มันแซ่บนี่ลิ้นหมูนี่ครับขันคนมากอะ แซ่บขนาดเลย แซ่บกว่าเนื้อนี่ คั่วตอนใหญ่ๆรส กินจังคัก สะใจ เฮ็ดบ่โดนหรอกครับเมนูง่ายๆว่าแต่เราตำเครื่องตำหยังแล้ว ว่าเอาก้อยขมมากินในมื้อนี้โอ้ยมื้ออื่นก็จะกินก้อยขมมาดอก พี่น้องเอ้ย มาเด้อผู้ใดอยู่มอๆก็ได้ กินกับท่านคุณ ชื่อขุนทองเหรอ คนเดียว โอ้ยคักมันยังไง เครื่องพวกต่ำใส่ยังคักนะ เครื่องครัว เอาปิดฝ้าจักหน่อยเลย หุบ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 จักหน่อยปิดฝ้าหน่อยนึง ดื้อจังแมวคนไหน แกงคั่วลิ้นหมู ใส่น้ำนิดหน่อยครับไม่ต้องไปใส่หลาย เดี๋ยวเปิดฝาออกนี่ปรุงได้เลยนะ ผมไม่ปรุงเลยนะ ปรุงรส แซ่บเหมือนกัน มันบุญยังได้หรอกใส่สูงนี่นะ ผงหนัว ผงชูรส อายิโนโมโตะ ใส่ลงไป ขาดบ่ได้เป็นเด็ดขาด น้ำปลาร้า จะหอมแกงขวานใส่น้ำปลาร้าตัวเนาะนี่ ขาดบ่ได้ น้ำปลาร้า ขาดบ่ได้เด้อน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย คุณนะตำดังห่วยห่วย โอ้ย ใส่ไปเลยไปเรียนไหมให้มันออกคมๆหน่อยจังหน่อยนึง คว้าลงไป แต่พอต้องให้มันสุกหลายดินไหมนะ แต่หมูสุกก็พอแล้ว หมูสุกก็พอแล้ว อ่า ดินไหม น้ำปลานิดหน่อย เขาจึงเพิ่มเอาน้ำปลาน่ะ <laughs> ไม่ต้องไปคิดยาก ไฟนี่ใส่จริงตาซึกเลยเด้อไฟเปิดแห้งๆเลย จึงได้กินเร็ว คักนะ รอบนี้ยอดน้ำพอ ใส่ผักลงไปป่ะนะ น้ำไม่ต้องเยอะ เก่งคั่วน้ำไม่ต้องเยอะ น้ำเตรียมไว้ไว้หยอด โอ้กะนะเฮ็ดแนวกินแล้วครับเนี่ย คนเฮ็ดงานเนาะมันบ่ได้ เลาะกินเลาะยะมันต้องเฮ็ดเป็นยาม แต่เฮ็ดประจำให้เฮ็ดกับข้าวกินนะครับ ก็ห้าข้อง ที่ว่าแป๊กๆจังหน่อยก่อนแล้วอีลงให้เบิ่งนี้ครับนี่ก็แป๊กอยู่หรอกเพราะว่าบางคนก็บ่กิน เดี๋ยวมั่ว ผมกินหมดแล้ว จงมันไว้ ข้องกินข้องยักษ์อะ น้ำบ่ใส่ได้ด้วยพวกมัน ไปเจอไม่พอ มันกินไหมมันออกทึกน้ำเนี่ยจะคมๆจังหน่อยนึง แต่ผมบ่มักให้มันสุกไล่หรอกมันจังกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบดิ สุกไล่บ่แซ่บหรอกพอแล้วผมเนี่ย บ่ต้องอันไล่ โอ้ย ผัก บ่ไล่หรอกผักนะเดี๋ยวมันก็ยุบ กินผักเยอะๆ ผักมันกินเยอะๆเยี่ยมกันอยู่ ผักขาดตรงนี้นะครับ ใส่ข้อนูก็ขาดเด้อผักขาดอ่ะ คนมึงเลยอ่ะ ใส่ข้อนูก็ขาด โอ้ย ข้าวเหนียวหอนๆ ปั้นใส่จั่วจั่วนี่เนี่ย ดูดิ ไฟแห้งๆรส สุกเร็ว บ่ต้องผ่อนไฟเฮ็ดเมนูเนี่ยแบบนี้นะ ใส่เลยครับอย่างเดียวใส่อย่างเดียวอย่าไปนั้นค้าน้ำไหล อย่าลีลา เฮ็ดยังต้องเฮ็ดให้เร็ว เฮ็ดหลายๆอย่างให้ดี โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องปรุงเพิ่มครับ อืม ดับแก๊สรถ ดับแก๊สเลยไม่ต้องปรุงเพิ่ม ตืดตืดรถ ครับ แกงคั่วลิ้นหมู ใส่ผักคาดใส่ลิ้นไม้ หอมหอมน้ำปลาร้า ครับขุนทองก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ